ว้าว ด้านหน้าคือทะเลหมอกครับผม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับขึ้นไปนะครับบนสันเขื่อน สวัสดีครับนะครับพบกับผมนะครับตุ้ยนะครับ ใบปอจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหรือว่าคมสันตุ้ยนะครับก็ตอนนี้นะครับผมได้อยู่ ที่อ่างเก็บน้ำคลองลำกงเนาะหรือว่าสันเขื่อนนะครับก็นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับในยามเช้าเนาะครับในยามเช้า นะครับข้างบนนะครับ ก็บรรยากาศดีมากนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับนะครับถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับคลองลำกงนะครับหรือว่านะครับ เขื่อนท่าลาวเนาะนะครับก็ วันนี้ บรรยากาศดีครับผมนะครับ ปลายฝนนะครับ ต้นหนาวนะครับก็จะมีนะครับ พวกพี่ๆเขามาออกกำลังกายกันยามเช้านู้นนะครับไกลๆเนาะนะครับ นะครับ ก็ เห็นไหมครับนะครับทะเลหมอกนะครับบนเทือกเขาอะครับ นะบนเทือกเขานะครับค่อยๆแผนกล้องไปให้ดู นะครับ เป็นวิวนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศ ที่สวยนะครับมากๆครับนะครับมากๆเลย นะครับ ก็ ใครอยากมาเที่ยวนะครับก็เชิญชวนนะครับที่อ่างเก็บน้ำคลองลำกงนะครับตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับก็มาดูอีกหนึ่งมุมนะครับของอ่างเก็บน้ำคลองลำกงหรือว่าเขื่อนท่าลาวนะครับตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เรานะครับด้านหลังตรงนู้นนะครับที่มองเป็น ถนนสายยาวๆครับนะทางนั้นนะครับมุ่งหน้าไปอำเภอหนองไผ่ครับนะครับในช่วงเย็นๆนะครับ ทุกคนจะขึ้นมานั่งข้างบนสันเขื่อนตรงนี้ครับนะครับตรงเนี้ยนะครับ ข้างบนสันเขื่อนตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็นะครับหันหน้านะครับ มองไปทางด้านนู้นนะครับเพื่อที่จะดูวิวต่างๆเนาะนะครับที่สวยงามนะครับของ อ่างเก็บน้ำนะครับ คลองลำกงนะครับหรือว่าเขื่อนท่าลาวอำเภอหนองไผ่เราเนาะนะครับ ก็นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับนะครับ รอบๆนะครับอ่างเก็บน้ำคลองลำกงนะครับหรือว่าเขื่อนท่าลาวนะครับของเราเนาะนะครับด้านที่ผมนะครับแผนกล้องให้ดูอยู่นะครับทางนั้นคืออำเภอหนองไผ่ นะครับ ก็ ใครอยากมาเที่ยวนะครับใครอยากมาออกกำลังกายใครอยากมาชมบรรยากาศนะครับวันนี้โอ้โหอากาศดีมากครับนะครับช่วงหน้าหนาวนี้นะครับลมพัดเย็นเลยนะครับเสียงลมพัด เนาะนะครับก็ ตรงนี้นะครับเป็นสันเขื่อนนะครับที่ทุกคนหลายๆคนเข้ามาครับนะครับด้านบนนะครับเห็นไหมครับทะเลหมอกครับนะครับทะเลหมอกนะครับสวยงามมาก นะครับสวยงามมาก นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆยินดีต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านครับนะครับที่จะมานะครับ ตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นทางนะครับที่ขึ้นไปนะครับตำบลท่าด้วงนะครับอำเภอหนองไผ่เช่นกันเนาะนะครับ บรรยากาศ ตามทางนะครับ ขึ้นไปก็จะมีนะครับ อุทยานแห่งชาตินะครับวังท่าดีเนาะนะครับ ก็ นักท่องเที่ยวที่เป็นสายแคมปิ้งก็ มาแคมปิ้งที่อุทยานวังท่าดีได้นะครับ ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ลองติดต่อดูเนาะนะครับ ขึ้นไปถึงข้างบนก็จะเป็นตำบลท่าด้วงนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากมาเที่ยวนะครับ เล่นน้ำก็เล่นได้เนาะเดี๋ยวผมจะ ย้อนพากลับไปดูที่เล่นน้ำเนาะนะครับที่ครับนะครับสถานที่เล่นน้ำเนาะนะครับถ้าเกิดว่ามาจากหนองไผ่นะครับ มุ่งหน้ามาจากหนองไผ่นะครับ ก่อนไปถึงเขื่อนเนาะนะครับจะอยู่ขวามือนะครับอยู่ขวามือ นะครับชื่อว่าท่าน้ำนั่งแค่แช่น้ำตรงนี้ผมทำอยู่นะครับผมทำบริหารอยู่ตรงนี้เองนะครับ ก็ แวะได้ครับนะครับ อยากมาเล่นน้ำอยากมาแวะถ่ายรูป อยากมาจอดพักจอดได้ครับผมนะครับ เนี่ยครับนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่เล่นน้ำเนาะ นะครับ สังเกตง่าย ๆนะครับ อยู่ขวามือนะครับ อยู่ขวามือนะครับ ฝากด้วยครับนะครับ ครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเนาะนะครับ ทุกการรับชมครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุก ๆ การแชร์เนาะนะครับใครอยากนะครับ เพิ่มพิกัดนะครับ ให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ ก็แชร์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะนะครับบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะครับ ที่เนี่ยนะครับ อ่างเก็บน้ำคลองลำกงนะครับตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ